โคตรเป๊ะ ไอ้ส้มฉุนให้เลขเด็ดถูกติดสิบหกงวด เฮงกันทั่วหน้า สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หลายท่านคงทราบ ชื่อเสียงกิตติศักดิ์ของไอ้ส้มฉุนแห่งวัดทรงเสวยนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ให้เฮงนะคะ ปรากฏว่าให้คนเฮงแล้วก็ถูกรางวัลลอตเตอรี่นะคะ ติดติดกันมาแล้วสิบหกงวดนะคะ นี่เลยนะคะ บรรดาคนชอบตัวเลขนี่ ยิ้มกันหน้าบานเลยนะคะ พอเฮงกันทั่วหน้านะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่วัดทรงเสวยนะคะ ไปชมบรรยากาศคนถูกหวยเขาดีใจกันแบบไหนนะคะ นางสายฝนนะคะ ฤทธิ์เลืองเดชอายุ สี่สิบห้า ปีนะคะ สาวดวงเฮงถูกรางวัลลอตเตอรี่นะคะ หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นงวดที่ สิบหก ติดต่อกันแล้วนะคะ พร้อมกับชาวบ้านกว่า ยี่สิบ คนเดินทางมายังวัดทรงเสวยนะคะ จุดที่เขาไปก็คือศาลาไอ้ส้มฉุนนะคะ ซึ่งวัดทรงเสวยอยู่ที่ตำบลหนองน้อยนะคะ อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะคะ โดยคนที่ดวงเฮงเหล่านี้นะคะ เขานำสลากกินแบ่งรัฐบาลมาโชว์ให้เห็นจะๆเลยนะคะ แล้วก็มานั่งจับคุยพูดคุยกันแล้วก็นำของมาแก้บนไอ้ส้มฉุนนะคะ บางคนก็ถูกเยอะถูกหลายใบ บางคนก็นำน้ำแดงมาถวายแก้บนนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนที่มาแก้บนนี่ก็มีสีหน้าสีตายิ้มแย้มนะคะ คนเพราะคนดีใจคนดวงเฮง วันนี้ทุกคนก็เลยนำเงินนำน้ำแดงนำขนมขบเคี้ยวพวงมาลัยแล้วก็นำประทัดหนึ่งหมื่นนัดมาจุดถวายแก้บนไอ้ส้มฉุนนะคะ ที่ให้โชคให้ลาภนะคะ นี่เลยนะคะ เมื่อมีการจุดประทัดก็ต้องมีการส่องเลขหางประทัดนะคะ นี่เลยนะคะ เขาโชว์ให้เห็นจะๆกันนะคะ นี่เลย เลขหางประทัดก็คือเลขห้าแปดกับแปดหกแปดนะคะ บางคนก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปไว้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยคึกคักเลยนะคะ ถูกปุ๊บมาแก้บนปั๊บเลยนะคะ ดูดีแต่ละคนนี่โชว์ให้เห็นเลยนะคะว่าถูกจริง ไม่มีการแหกตานะคะ นี่เลยนะคะ ถูกจริงแล้วก็ถูกหลายงวดติดแล้วนะคะ สิบหกงวดติดแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ นางสายฝนฤทธิ์เลืองเดชนะคะ เปิดเผยว่างวดนี้ถูกรางวัลเป็นงวดที่สิบหกแล้วนะคะ ก็ได้มาจากเลขหางประทัดแล้วก็เลขปลายประทัดที่ครั้งที่แล้วที่มาซื้อแล้วก็มาแก้บนนะคะ เธอบอกว่าถูกเลขท้ายสามตัวจำนวนเจ็ดใบนะคะ ซึ่งยังมีคนถูกเหมือนเธออีกหลายคนนะคะ เพราะคนที่ถูกก็คือส่งข้อความมาถามเธอบ้างว่าได้เลขอะไรนะคะ ส่งข้อความมาถามทางหน้า เฟซบุ๊ก เธอนะคะ เธอก็ตอบไปนะคะ แล้วก็เอาเลขหางประทัดที่เธอจุดแก้บนไอ้ส้มฉุนนะคะ ไปซื้อนะคะ เธอบอกว่าหลายคนก็ถูกนะคะ เธอบอกว่าเธอไม่กักเลยนะคะใครถามเธอก็บอกหมดนะคะเพราะว่าของแบบนี้อยู่ที่ดวงจริงๆนะคะครั้งนี้ โดยครั้งนี้นะคะเธอยังไม่ได้นำนางรำมาแก้บนนะคะเพราะว่าฝนตกนะคะแล้วก็อยู่ไกลนะคะแต่ถ้างวดหน้าเธอบอกว่าถ้าถูกอีกเธอจะจัดชุดใหญ่ให้ไอ้ส้มฉุนเลยนะคะ ซึ่งบอกว่าเธอบอกว่าเป็นพระเอกในดวงใจตัวน้อย ของเธอนะคะว่าเพราะว่าให้โชคเธอมาแล้วสิบหกงวดติดนะคะ นี่เลยนะคะบรรยากาศคนก็จะมาแก้บนกันอย่างนี้นะคะและนี่คือเลขหางประทัดนะคะสองตัวก็คือห้าแปดนะคะส่วนสามตัวก็จะมีแปดหกแปดนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะไอ้ส้มฉุนนี่ก็ เด็ดไม่แพ้ที่วัดอื่นๆเลยนะคะถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภหรืออยากไปเที่ยวจังหวัดชัยนาท ก็ไปได้นะคะที่วัดทรงเสวยนะคะไปขอโชคขอลาภไอ้ส้มฉุนนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะคะสวัสดีค่ะ